Let's go.
คอน แล้วก็กาเดียเตอร์ครับมาแล้ว ก็ฝั่งไหนครับกลาเดียเตอร์ครับเกมแรก โอ้โหไม่มีคนอัพงูใหญ่เลยว่ะ
The battle begins.
เป็นคลัสเตอร์คลักครับผมก็คือสามารถ hex save เพื่อนได้ ประโยชน์เยอะกว่า Good luck have fun อิสแลนด์เพาเปิดแบบอีเทอร์ดึงครับผม เจาะไปไซเลนคลิป คลิปก็โดนเจาะอีกที ไม่หยุดยั้งแบบเบอร์เมดเปิดมา ทีเทอร์ลิงไปครับผมแล้วก็ทางฝั่งตัวเองไม่รอดครับ จัดการจะหนักครับทางด้านนี้ก็ปาดกลับคืนมาต่อแต่ละโยล่วงไปครับ กับเซเลรีครับโทฟูครับพี่แกจัดคลิปได้ก็จริงครับผมแต่ก็โดน ATF จัดการนะเสีย3ตัวแล้วครับกาเดียเตอร์เหมือนเดิมครับที่คาดไว้ ก็คือทีมซอครับแบกจัดเดินเกมแบบหนัก หนักมากๆใหญ่มากๆพยายามจะบีบเกมว่าใส่ฟอร์คอนนี่แหละครับกาเดอร์ต้องเอา lane phase แต่ถ้าไม่ได้นี่ก็แตกพ่าย บอลนิ่งมาครับโอ้โหเข้า Twin Gate ไปก่อนนะ และไอโอทีเทอร์ลิงหนีด้วยเสีย mana เยอะจัดครับ
Radiant's middle tower is under attack.
ทางด้านฝั่งควิน เหยียบไม่โดนครับแต่ตามย้ำได้ฮะทางด้านเอส
Dire's top tower is under attack.
2-4ครับ ยังดีที่มีลูนา เคนะ
Radiant's bottom tower is under attack.
พลาสมาฟิลเอ้ยไม่ใช่ไอบลาสไปโอ้โหทิมเบอร์เชนทามมิ่งพอดีครับ เกือบโดนปิด damage เมื่อกี้แล้วสวนมาแรงจัดแล้วครับคลิงครับเทเลไล ท์ปาดักได้บอลติดเฟียกันไปสกิตเตอร์แล้วก็เซเดคิงแต่คู่หรือเปล่ายิงย้ำได้เซรีดอกสุดท้ายแล้วมาลินเข้ามาปิด
Dire's middle tower is under
damage ไม่ทันครับโดนสวนไปเรียบร้อยครับ สกอร์เป็น5-4ครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
แอสโซ เซฟอีเทอร์ด้วยครับ ทิมเบอร์ไอตอสมาจังหวะนี้ทางด้านฝั่งมาลีนครับจัดการเดลัตโยเรียบร้อย
Radiant are scanning.
สตอมได้ออคิดแล้วอุ้ยคลิงเดินตัดสโมกโปยดัตมาแบบนี้ ดึงไปบอลลิ่งมาคลิงวิ่งออกไปได้ผมแล้ววิ่งไปยาวๆครับแล้วทางด้านชาแมนไก่แตกไปครับเรียบร้อยปาดมาจากวันนี้อีเทอร์ดึงกิ้งได้ทันหรือเปล่าทางด้านฝั่งควินมานายังเหลือปั๊มต่อใส่ ATF เลเซอร์พาสมาฟิลไปกับบอลลิ่งแล้วก็วาร์ปเลยแล้วกันครับตัดสินใจวางไอบลาสวนมาที่ ATF ATF ไม่รอดแตกสามก็แบบนี้ดู damage ไปแล้วถอยครับผมทางด้านฝั่งสกิตเตอร์เรียบร้อยแตกพ่ายเสน่ห์คิงมาเหมือน drop เพื่อนมาตายครับ
God, I love money.
จังหวะเข้าพร้อมกันไม่ทันนะทางด้านฟอลคอนกาเดียเตอร์เงินนำ 6K เบดเมลเซนทอร์นี่ใช้คุ้มจริงๆสตอมเปิดมาโดนเฮกไปแบบนี้ครับยิงสอยไป เบสแลมครับไถมาต่อไม่รอดครับมาลีนเจอเบสเมลต่อจากท่านเอส ควินก็ Rune Haste มา solo kill หรือเปล่า ปั๊มไป solo kill ครับได้นั่นออคิดมาเดือดเลยฮะ
Call off your little storms, Razor.
สตอมสปิริต
They're an embarrassment.
ดัตโยครับติปให้นั่นควินหน่อยปลุกเร้ากันรัวๆ
Radiant are scanning.
แต่ระวังถ้าไม่ตายพี่รัตโยดีๆครับพี่ก็จัดให้ฮุบซ้อมมาไอบลาสล็อกขามาแบบนี้ไม่ได้ขยับแตกเลยฮะ เซนทอร์สตอมครับทางด้านฝั่งดาวิโลล็อกขาเอปาอันติ ปิด combo ได้แบบสบาย งานไหลก็แบบนี้เงินนำอยู่ 9K ครับกลาเดียเตอร์ บอลเร นิ่งเปิดครับ
Dire's bottom tower is under attack.
มุมสตอมมาแบบนี้ ปั๊มย้ำลงต่ออีกทีทางด้านฝั่งเอสครับจัดการคลิปไปเรียบร้อย
Under attack.
อีลูชันไปแบบนี้ solo kill หรือเปล่า กดฮิวได้บอลแต่อุ้ยโทฟูล็อกขาดักเรียบร้อยครับสเนคิง แซมพีดมาฮุดซ้อมไปครับแล้วก็ดับเบิลเอดบอลเลนิ่งปาดกลางอากาศไม่รอดนะคลิป ไปไหนไก่ตัวไหนไก่ตัวนี้นี่เอง เทเลไลท์มาก็ไม่ให้เข้าใส่ครับโทฟูถอย แอสซอลเซฟอีเทอร์ดึงครับ เซเลลีครับโดนทวิตเต็ดชาคราม ชาครามปาดไปกับไอบลาจ่อๆแล้วกันโดนล็อกขาโดนเคิร์สคาวเอา เบสแลมไถตัวแตกแน่นอนนะชิบซอ ดาลโยก็เก็บทางด้านไอโอสเนคิงไปอีกหนึ่ง <laughs> พี่รัตโยติ๊บให้สเนคิงซะหน่อย แอสซอลสเตปมาเซอร์ไพรส์อากานีมต่อยครับชาครามแล้วก็ทวิตเต็ดชาคราม เบิร์นนิ่งบาลาดไปแบบนี้ยิงสวนที่มาลีนมาลีนจะล่วงครับผมแต่พาสมาฟิลเข้ามาครบแล้วเบดเมลคุ้มๆเลยครับอัดหน้าครับท่านั้นเอสถึกจัดและไก่แตกอีกรอบผมไก่ตายครับผมฟอร์สิกดึงไว้ใส่นั่นเอทีเอฟ เกิร์สข่าวไปไอบลาดักหน้าบ้านมาเต็มหน้าครับเพชช็อตไซเลอร์สเนคิง น่าจะไม่รอดเปล่าแล้วก็เบอร์นิ่งบาลาดไปไม่ถึงครับพี่รัตโยแต่ว่ามีดักหน้าเซเลลีครับตีหน้าสกิตเตอร์แตกพ่าย double kill ของเอสไปเก็บไอโอสเนคิง เสียไป4ตัวก็ฟอลคอน จับล็อกขาเบสแลมไถก็ไปครับเรเซอร์ก็ไม่ไหวป่าเซนโทฟูร่วงครับแต่มาลีนจะรอดหรือเปล่าข้างนี้ครับผมก็สอยไอโอไปแล้วหนึ่งมาลีนเกือบแตกครับต้องถอยเหมือนกัน แล้วไอบลาส ดักมาไม่โดนครับมารีนรอดไปได้
Dire's middle tower is under attack.
แอสซอลเตปดึงมาครับ ปาใส่เอสครับแล้วก็สแตมพีสวนไปวันนี้เอทีเอฟล่วงแล้วเจอเบอร์นิ่งบาลาดครับตามด้วยเนี่ยเบอร์นิ่งอาร์มี่ double kill รัดโยครับโอ้โห damage รีดอย่างไวครับ <laughs> พี่รัดโยยิ้มเลย <laughs> เป็นไงว่าเอาหูสอมาไอบลาดเต็มหัวแล้ว GG แล้วสเนคิงบอกไม่ไหวแล้วโว้ย ไปก่อนแล้วกูไป เรียบร้อยเกมมันขาดมากครับผมไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เป็นทั้งฝั่งทีมกลาเดียเตอร์ชนะไปครับ ผมไม่ไหวแล้วเว้ย ฟอลคอนแล้วก็กลาเดียเตอร์ครับ เดือดไป ไม่รู้ว่าจะพลิกโผหรือเปล่าครับ สอย ฟอลคอนลงล่างไหมกลาเดียเตอร์จีสฟีสไม่ได้อัปเปิดเป็นบัตรสปอตนะ ก็คือกำแพงอารีนาบัตรปิดการมองเห็นนะ ศัตรูที่อยู่ในสังเวียนครับ
The battle begins.
โคตรจีดจาด ไม่ได้โดน nerf อะไรขนาดนั้น วอเทคดึงไปครับผมแล้วก็สไตล์อาเลหยุดไว้ต่อจี้ไปแบบนี้แลมแนนปั๊ม first blood มาครับส่วนเอส
I accept this honor on behalf of storms everywhere.
อีกที โอ้ไม่ตาย บอลไบล็อก โอ้โหปั๊มฮิวสาวสวนไม่ตายอีก
Radiant structures are fortified.
ด้านฝั่งคริสครับผมโดนขังรั้วมา แบบนี้เรียบร้อยเหมือนกันครับดารัโยซอยครับมีคล็อกเวิร์ครับรั้วแบบกว้างๆแล้วเตะรั้วใส่หน้าได้ สวนมา ตรงกลางนี้โดนจี้จากโทฟูดเปล่าชาโดเรียมแปะลงไปหยอดใส่มาลีเรียบร้อยโดนย้ำคิวรัวๆแล้ววาร์ปซ้อนมาครับทางด้านสเนคิง ได้แค่มาดูดเลเวลครับรีแอคก็ไม่ทันนะ เตะรั้วใส่หน้าครับคอกเวิร์ก กระตุกไปแล้วเซานิดหน่อย ก็รีบุกไปครับแล้วก็แฟร์สโลคืนกลับมา ด้านมาพยายามจิ้มเรื่อยๆแต่ก็เจ็บนะคลิงแล้วก็คอกเวิร์ก วิ่งเร็ว ส่วนทางด้านอีกสายหนึ่งก็จะเป็น slow burn นะครับ damage stack ไฟเผาไปเรื่อยๆฮะ มาลีนก็บอกจากการเซลินไปด้านล่างนี่ก็จี้มาใส่ลีน่าบัดปาดยับเลยครับสกิตเตอร์ตายไปก่อนส่วน ATF โดนฝั่งวอริก้าหนีไม่พ้นครับแล้วโดนล็อกขาจากรากของโทฟู5-2 ครับ เสียไปทั้งนากาแล้วก็ทางด้านฝั่งมา
Dire's middle tower is under attack.
แปลกๆแล้ว ATF ก็ได้มาเป็นโซริง ยังต้องรอมาลีนฟื้นก่อนครับตอนนี้โดนย้ำคิวไป2ตัว ศัตรูไปแล้วเซาผมแล้วก็ เตะทางด้านฝั่งนี่ครับรั้วใส่หน้าแต่ว่ารถกรอบแบบหนักต้องช่วยกันยิง ช่วยเอาออกคืนก่อนได้ไหมแต่ไม่ไหวครับไมเดนเข้ามาซ้อนพอดี เซนทีนี่ย้ำตลอดให้วีเวอร์ได้เล่นนะ บอลเลนิ่งเปิดหนักหน้ามาเบสแลมไถเข้าไปวันนี้ โดนล็อกขาไปกับลีน่าแล้วก็เคิร์สคาวแล้วก็หน้าเบชีโทฟูไม่ตายนะ รูนออกเป็น Amplify Damage ครับด้านบนฉกไปแล้วเคย เปิด Burning Army ยิงไปครับตัดเลือดทางด้าน ATF ซะหน่อย วีเวอร์กำลังไหลมาหาครับน่าจะลีน่าเอาบัตรแล้วก็กอลิบุสเปียนะ รอโปรเดสวอร์มก่อนแล้วสเปียอัดมาติดเน้นๆใส่ทางฝั่งดารัตโยกินคีฟสวนมาแต่เกาะมันน้อยเกินครับเจอบวกเจาะ เรียบร้อย จัดการคิวขึ้นมาได้ครับ ฟอลคอน จับล็อกมาอีกทีครับสเปียวมาซัดลงต่อทางด้านของดารัตโยเรียบร้อย เอาละครับดารัตโยโดนย้ำด้วยครับไม่มีคน protect เลยฮะฟาร์มเหงาๆคนเดียว สไตล์อาเลมาแบบนี้เก็บงานต่อครับหลักกุน่าเบดไปมาลีนะครับถอนทุนนะ
Radiant's bottom tower is under attack.
โอ้
Dire's middle tower is under attack.
เฟิร์สคาวครับชามแลบย้อนมา บอลไรนิ่งมาอีกทีครับอิเล็กทริกวอลเซกไว้ ไอตอนดึงมาก่อนครับสไตล์อาเลคอมโบเทเลอร์ไลท์ครับดิสเบิลได้สวย วินก็นิ่งๆไปครับโลริงโลริงอีกทีหนึ่งโรริงทันเดอร์ ด้านตัวของฝั่งคริสครับผมยอมบริจาคร่างกายครับฝั่งนี้ก็โซนหนักเหมือนกันเคิร์สคาวแปะลงไปอัดนั้นนากาเปิดหลับแต่โดนล็อกขาแล้วโดนลูดเลือดหายไปครับไม่รอดนะ
Is under attack.
โอ้โห Killing Spree ครับควินมาแล้วขึ้นมาเป็น8-2เอ้ย8-6นะเงินนำอยู่ 2K วอร์ดตรงนี้หลบมาได้ดีมากครับหาวอร์ดไม่เจอฟอลคอน
Radiant are scanning.
God, I love money.
ปิงมาลีน่าบัตรกอลิบุ๊กไปสเปียร์กดฮิวรอไว้ก่อนครับแต่
Radiant's middle tower. Radiant's
ตีหน้าฉีดได้แบบนี้ เซิร์ชวิ่งต่อหรือเปล่าครับจ่ายทุกอย่างก่อนตายแล้วกันเข้ามาบอลเลนิ่งและเบสแลมกิ้งหลบถึงด้านฝั่งนี้ครับเวฟของลีน่าไปครับฟอนไปดึงจับล็อกต่อยไงดีสเปียวมาติดขอบครับผมกอลิบุ๊กปาดไหมไม่ตายบอกควินตีโปไม่ได้แต่มานาหมดครับหนีต่อไม่ไหว ตรงนี้ก็ถอยครับล่านั่นโทฟูต่อแล้วกันเหลือกันอยู่2คนตอนนี้ทางด้านฟอลคอนเสียไป2คนเหลือเยอะกว่า ATF รอสเปียร์แล้วก็กอริบุ๊กรอสเปียร์เอ้าไปโดนนันโยครับสเปียร์ทามมิ่งไม่ดีแต่ยังเก็บได้อยู่ครับ โรยดันไปติดทางด้านโยเอาทีมไว้เลยฮะเอาทีมไว้แบบหนักเอสเนดึงจับล็อกต่อคริงยืนสอยมายืนสอยมาแล้วขึงไปสเปียร์มา double kill ATF ไปนี่ครับวอร์เทคดึงมาต่อบทไปครับทางด้านเซคิงลวกครับแล้วขังสวยครับคอกเวิร์กเก็บเล่นคริสมาได้
My life is my own to do.
เสีย2 support นะวอร์ดบนหัวแบบนี้
I'm not a piece of your tapestry.
ไล่ตี tower ต่อหรือเปล่า มัน damage ไม่ พอ
Dire's top tower is under attack.
มีคริงตีไหม คริงอยู่ ด้านบนครับโอ้ยแล้วไป
Radiant's bottom tower is under attack.
อยู่ใกล้ลีน่ากับ มาด้วยนะ ทีละโย
Fun begin!
บิงแล้วกันครับได้กลิ่นแปลกๆ
Radiant structures are fortified.
สเปียวมาต่อนี้เชนซีใส่ไปไม่มีคน save หรือเปล่าแล้วก็เทเลไลท์สวยแบบนี้ครับ ล็อกขาใส่ด้านฝั่งควินแล้วก็เคิร์สคาวแปะลงไปดึงมาต่อครับนากาเปิดหลับ ต้องถอยต้อง save ก่อนครับโอ้โหหักเหลี่ยมเฉือนคมกันจริงๆ สุดจริงครับเทเลไลท์สวยครับฟอลคอนมาเปิดสวยแล้วเจอสวนได้สวยกว่านะ ดาเซียได้รองเท้าการเดียนแล้ว วอร์ดมองเห็นไอ้ตอสไปแบบนี้แล้วก็กันเวทเต็มที่ที่สุดไซโคเดซิมอลแล้วโอ้โหกิ้งจังหวะลากูน่าพอดีโอ้ย ไม่ได้คิวครับผมมาลีแล้วบอลเลนิ่งสวนไป spear timing แต่ไปโดนข้อเปิดแล้ว hook ซัดมาแบบนี้กิ้งสวน hook ต่อเหมือนกันตั้งโล่ดูดกระสุนดูดไม่ไหวแล้ว ATF ด้านนี้ก็เคิร์สคาวแปะลงไปที่ทางฝั่งคริสและการเวเซลเผาคริงช่วยเอาปวกออกไปก่อนยิงซัดหน้ามาที่คริสคริสโดนแล้วขาเรียบร้อยอะ ATF นี่ออกเดโซเหรอ ออก damage มาครับ ATF
Dire's middle
ต้องทำ damage ช่วยกันซะหน่อยเดี๋ยวมันจะไม่พอ
Dire's top tower is under attack. Roshan has fallen to the Dire.
บอลเลนิ่งเปิดเจอโอ้โหยังดีที่เจอตัวเล็กครับฟอลคอนหนีไปได้ครับ
More fuel for my fire.
เปิดมาครับสไตล์อาเลลากูน่าไปครับปิดทางด้านเซเลรี่คืนเหมือนอุ้ยแม่พยายามจะ hook หนี hook ไม่ได้ครับ เจอเผาต่อเนื่อง ปั๊มแรมนั้นมาอีกทีครับใส่ต่อแต่ว่าดากาหลับเพื่อ set up ไว้ล็อกขา เอจิตมีนะทางด้านสตอร์มครับแต่อาจจะโดนเชซีซีหนักหรือเปล่า เอ็นสแนนล็อก timing กันไปโปรดิสวอร์มาครับยอมเสียแล้วครับแบบนี้ โอ้โหดาร์กเสียกำแพงรออยู่ครับ ยังไงซีกระชากใส่กำแพงกันแล้วแบบเบอร์เบนมากิ้งใส่สกิตเตอร์หลับเหรอหลับไปเองแล้วกันซ่ากิ้งมาที่ไมเดนต่อหรือเปล่าครับแล้วโยดักมาเกือบได้กว่า2ครับเสียสกิตเตอร์แล้วก็เซคิงยิงใส่นั่นฝั่งวีเวอร์ชูคุชิไป ถอยออกไปได้ครับคริสครับผมรอดไปได้แล้วตรงนี้ก็กลับมาครับทีมกลาเดียเตอร์ control map ยาวๆเงินนำอยู่ 6K ครับยังไม่ได้ค่อยขาดเท่าไหร่ ยังพอที่จะได้อยู่ฟอลคอน ตัวตอมนี่มี ชาร์จด้วยนะครับผมตัวนี้ mana regen 7.2 นะ เป็นเหมือนความสามารถ Bloodstone อันเก่าอะ แต่ถ้าตายนี่เสียนะ ตายนี่เสียชาร์จต้องเก็บใหม่ อุ้ย อุ้ย ใส่โคน set up มาล็อกขาไป ไทม์แลบย้อนหนีไปเลยครับไอตอนล็อกมา
Is under attack.
ง้างเทเลไลท์ดักไว้ก่อนบอลเลนิ่งมาหยอกเย้านิดหนึ่งปัดไปหาไมเดนแล้วกัน ไมเดนมันจะล็อกขาเจอเบสแลมไล่เข้ามาต่อกระชากคอเสื้อครับ
Is under attack.
โอ้ยมาดาจะบดเอาควินแต่ทางฝั่งฟอลคอนไม่กล้าเปิดนะ กลัวโดนดาร์กวิโลเทเลไลท์ครับ ซึ่งแน่นอนว่ายังไม่มี BKB กัน ATF กับทางด้านลีน่า ยืนคุมด้านสูงๆไว้ก่อนแล้วโทฟูโดนหรือเปล่า spear ไม่โดนครับเอาแล้วแต่ก็ริบุกปาดหายไปแล้วขี้แรงจัด แต่ตอดไปครับติดลิงเคนครับหน้ากระแทกรั้วล้อปาดกำแพงมาครับเอสวอเทคดึงใส่ด้านลีน่าไว้ทางไงดีฮุกมาเต็มๆคอกเวิร์กล็อกไปใส่และกระชากใส่กำแพงต่ออีกแล้วรอบครับลีน่าละลายไปครับตามต่อด้วยถึงด้านฝั่งเอทีเอฟหรือเปล่าเอทีเอฟค่อยๆไขไปเรื่อยๆครับพยายามปาดโล่เอาถาดตีบอลเลนิ่งซัดมาไม่สนวอเทคมาเบอร์นิ่งบาลาดครับไดรันโยครับต่อคอมโบใส่เอทีเอฟร่วงนากาต้องเปิดหลับเพื่อรีเซ็ตครับสกิตเตอร์
Radiant's bottom tower is under attack.
tower ครับ ยังไม่ปลดล็อก backdoor ฮะ อาจจะถอยหรือเปล่าจะเอาเฉยเลยเหรอ อุ้ยไมเดนโผแบบนี้โดนที่ครับจับดึงเบอร์นิ่งบาลาดเรียบร้อยครับ โอ้โห
Radiant structures are fortified.
combo ชี้เป้าครับ หน่วยทะลวงฟัน
Dire's structures are fortified.
ธนูทวย เบอร์เมสมาบอลเลนิ่งไปบอลเลนิ่งกับวอลเทคดึงไว้อารีนาบาดครับคริสรอดหรือเปล่าไม่รอดแต่ดันโยก็โดนเหมือนกันเอเทียเปิดสวยครับรวบใส่กระแพง3ตัว4ตัวฮะแตกหมดสิครับแบบนี้ครับควินปั๊มแบบมันๆเลยเคิร์สคาวแปะลงไปจะร่ายรำไม่มีหลับเรียบร้อยสกิตเตอร์ครับเอเทียมาลีน
Radiant's middle tower is under attack.
โอ้ โห พี่รัตโยตัวโดนของแท้ แต่ว่าตัวรวบนี่เดือดจริงครับฉะนั้นเอส
Radiant's middle tower.
รองเท้ากาเดียนมา
Radiant's middle tower has fallen.
แผลเปิดไปใส่นั่นสเนคิงครับ บอลเลนิ่งดึงมาแบบนี้แล้วก็ล็อกขาฮุกมาเต็มข้อครับตัดทางด้านไบเดนไปหนึ่งไม่ให้คนครบนะ มาเกิดแล้วครับผมยังไงดีเคลียร์เดอะสวอมออกก่อน ไม่มีตัวตีบ้าน ครับต้องรอคลิง
Radiant's middle barracks are under attack.
มาไม่มีอารีนาเอาบัตรครับกำลังโหลดอยู่ เอาบาละแค่นี้ไหม ทางด้านควินบอกไม่สนใจครับ
Radiant's middle fallen.
กระชากคอเสื้อมาบอลเลนิ่งต่อแล้วก็เหลี่ยมไม่ตรงหรือเปล่าหูยปิวไปหรือเปล่ายังไงดียังไหวอยู่ทำแลบย้อนได้พี่รัตโยได้สไลด์ช่วยดึงแล้วบุกปาดมาปลวกแท้อยู่ฝั่งนี้ควินเข้าไป trade แล้วก็ถอยกลับ ซ้อนกันดี damage ปิดไม่ลง อารีนาบัตร cooldown อยู่นะ จะถอยหรือเปล่ากลาดิเอเตอร์ครับ เหมือนยังไหวนะ คลิงก็มี BKB อยู่แล้วด้วยครับขาดเดียวประมาณ500จะขึ้นเป็นคีย์ใหญ่ ปั๊มแรมนั้นไปซัดลงต่อเบอร์นิ่งบาลาดกระชากมาโอ้โ ห
Radiant's top tower is under attack.
กระชาก ใส่เรนเบอร์นิ่งบาลาดครับฉะนั้นฝั่งพี่เอสครับผมละลาย
Radiant's top tower has fallen.
tower ไปต่อฮะ
Radiant's top tower has fallen.
ให้คริงยิงบ้านแบบมันๆหรือเปล่าครับส่งแค่ลูกกระดูกยิงช่วยครับ
Dire are scanning.
นิดหน่อยฮุกมาแบบนี้ครับรออยู่เลยครับแต่ว่าสไลด์หลบโอ้โหเอทีเอฟปาดไม่โดนแต่ว่าซัดจัดหนักไปหรือเปล่าเอ่ยทางด้านเอทีเอฟละลายครับไม่มีซื้อเกิดครับคริงครับยังไงต่อยิงยับยับไปใส่ร่วมหมดครับทางด้านสเตคิงและนี่ครับมาลีนจะถอยได้ไหมเปิดหลับวนากา หลับละลายไปแล้ว GG คอม 2-0 ครับกลาเดียเตอร์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟอลคอนตกลงสายล่างครับว้าว วันหนึ่ง 2-0 ครับน้องๆ โอ้ ปลดล็อกกันแบบเต็มที่ครับทุกความกดดันมาแล้วครับนี่แท็กมือกันหน่อยฮะ Gladiator ครับ patch ของพวกเขาได้ไอเดียใหม่ๆมานี่ซัดเลยครับไม่หยุดยั้ง เอาเรื่องฮะเอาเรื่องครับ โอ้พี่รัตโยเอาจริง พี่กวินนี่คือเล่น Storm แบบโกงๆเลยฮะตัวนี้ยิ่งได้ค่าเยอะยิ่งรี mana แรงครับ เหมือน Bloodstone เก่าแต่เอสนี่คือ ต้องบอกว่าเอสนี่คือเล่นแบบดีมากครับ follow up ได้ดีครับรวบทีละ3ทีละ4ฮะ เป็น timing โถมของ Gladiator 2เกมเลยฮะ โคตรเดือดโคตรอันตราย